มาถ่ายคลิปบอกวิธีการปลูกผักชีในตะกร้าซ้อนนะคะ ยายอ้วนบ่มีอันอื่น คือหาได้แต่ในครัวเรือนเจ้าของเนาะ อันดับแรกยายอ้วนก็สิมีแค่ตะกร้า เมล็ดผักชี แล้วก็ขุยบักพร้าวนะคะ เป็นขุยบักพร้าวละเอียดเนาะ อันดับแรกยายอ้วนก็สิใส่เลย ใส่แบบนี้เลย ใส่ให้เต็มเลยเด้อพี่น้อง ใส่มันส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง แล้วยายอ้วนก็สิเอาผักชีที่ยายอ้วนได้มาเนาะ โรยเลย โรยบางๆ เพราะว่าต้นเขาสิเบียดกันเนาะ มันสิบ่ใหญ่ ถุงหนึ่งยายอ้วนนี่เพาะได้หลาย เสร็จแล้วยายอ้วนก็สิเปิดน้ำหดเลย ยายอ้วนสิหดจังซี่เลยค่ะ เขี่ยๆ มันแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันแห้ง เสร็จแล้วยายอ้วนก็สิหากล่องมาคลุม ก็สิคลุมไว้แบบนี้เลย คลุมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ยายอ้วนมาเบิ่งมันว่ามันออกใบหรือยัง ยายอ้วนก็สิเอาออกไปรับแสง ผักชียายอ้วน ยายอ้วนเพาะได้ 5 มื้องอก ยายอ้วนก็เอามารับแสง แต่ว่าผักชีของยายอ้วนนี่ ตั้งแต่งอกแล้วก็เอามารับแสงตัวนี้ได้ 3 มื้อ รวมกับที่เพาะเป็น 8 วันนะ พอได้ใบเขียวใบเลี้ยงของเพิ่นออกมาแล้ว ยายอ้วนก็ต้องเอาไปหย่อนลงปุ๋ย หลังจากนั้นยายอ้วนก็สิมาเตรียมถุง เตรียมกล่อง แล้วก็เตรียมปุ๋ย AB เนาะ ในการปลูกของยายอ้วนนี่ ยายอ้วนสิใส่ปุ๋ย B 1 ถ้วยตวง ปุ๋ย A 1 ถ้วยตวงเนาะ ก่อนสิยายอ้วนสิใส่ปุ๋ย ยายอ้วนก็สิใส่น้ำลงไปจักหน่อย เพื่อให้ปุ๋ยเพิ่นละลายใส่กันไวๆ เนาะ นี่เด้อค่ะ 1 ถ้วยตวง 1 ถ้วยตวง ยายอ้วนก็สิละลายให้มันเข้ากัน นี่เลย ใส่บ่เต็มเด้อค่ะ ใส่ให้ฝ่ามือเฮาส่ำนี้เด้อ อย่าไปใส่ล้นเด้อ เพราะว่าตะกร้าเฮามันเลิก ก่อนเฮาสิปลูก เฮาต้องเบิ่งตะกร้าเฮานำเด้อค่ะ ว่ามันถึงตูดมันบ่ นี่เด้อ ส่ำนี้ เสร็จแล้ว ส่วนฝายายอ้วนนี่เจาะเองค่ะ เอาตะกร้ามาวัด มันได้ขนาดของมันเนาะ ใส่มีดกรีดค่ะ วัดก่อนเด้อ นี่วางลงเลย ถ้าเกิดน้ำเพิ่นบ่ฮอด เฮาก็ใส่น้ำลงไปอีก ต้องให้น้ำเพิ่นฮอดเด้อพี่น้อง ฮอดตูดเพิ่นปิ่มๆ เด้อ พอขุยบักพร้าวของมาเฮาก็สิดูดซึมน้ำปุ๋ยขึ้นไปเอง ใส่แบบนี้ยายอ้วนก็สิปล่อยไว้จนว่าเพิ่นใหญ่ เดี๋ยวยายอ้วนสิพาไปเบิ่ง มันได้ 15 มื้อเนาะ ไป นี่ ผักชีที่ยายอ้วนปลูกในตะกร้าซ้อน 15 มื้อ สิได้แบบนี้เลยพี่น้อง ยายอ้วนก็สิได้กินแบบนี้ไปยาวๆ ทั้งเดือนเลย บ่ได้กินผู้เดียวเด้อพี่น้อง แบ่งเพื่อนฝูง แบ่งป้าน้าอาได้กินนำ แค่กล่องเดียวก็กินได้ทั้งเดือน เพราะว่าเฮาบ่ได้กินหลายดอกเนาะ แบ่งๆ กันไป ถ้าพี่น้องเห็นคลิปยายอ้วนแล้ว ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายอ้วน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายอ้วนเฮ็ดคลิปต่อไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่มารับชม